เฮ้ เมียเฮาหยังมาดักปิ้งวิ่งบอยวันนี้ น่าแปลกใจ๋เน่อ เฮ้ย อันนี้มันเกิบใผนะ โอ้ ผ่อเกิบนี่เหรอ อันนี้มันเป๋นเกิบใผ อันนี้มันเกิบเมียเฮา โอ้โห ผ่อไส้นี่เหรอ มันคนละไส้แล้ว เออ ผัวบ่อยู่ยะอี้บ่ยะเฒ่านี่ มันฮู้กั๋นไปกับวันเนี้ย เฮ้ย สู เฮ้ย เปิดประตู๋ เฮ้ย เปิด เปิด เปิด
ยังหยังนะฮะ
เฮ้ย หยังนะ เฮ้ย หมายความว่าไงเนี่ย เฮ้ย
ว้าย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน หยุดมาเดี๋ยวนี้ ไอ้หยังนะ โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ๊ย
ไอ้หยังนี่สู อี้บ่
ยังหยัง
ผัวบ่อยู่บ้านอี้บ่ เฮ้ย อันนี้มันเป๋นใผ ไอ้เนี่ยมันเป๋นใผ มันเป๋นใผ
โอ้
มันเป๋นใผ มันเป๋นใผ
เดี๋ยวนี้นะสู ฮะ
แน่จริงคิงเปิดหน้าออกมาเลย ไอ้นี่เป๋นใผ สูนี่อี้บ่ เปิดหน้าออกมา เปิดหน้าออกมา เฮ้ย ไอ้เซล มึงต๋าย
หยุด สู
จะหื้อหยุดได้หยัง จะจัดก๋านกับไอ้หนานเนี่ย หักหลังกั๋น ทรยศกั๋น
อ๋อ มันจะทรยศอย่างใด สูอี้หยัง ตึงวันเนี่ยปี้หนานน่ะมีบุญคุณมันจะต๋าย
โห บุญคุณอย่างใด
อ๋อ แล้วสูฮู้ก่อ ตึงวันเนี่ย บ้านเนี่ยมันติดจ๋ำนองเนี่ย ถ้าบ่มีปี้หนานเนี่ยไปจ้วยไถ่ออกมาเนี่ย สูจะมีบ้านอยู่อย่างอี้กา ฮะ ตึงวันนี่นะ ปี้หนานเนี่ยจ้วยเฮาทั้งนั้นเลย ธ.ก.ส. เนี่ย ฮะ ถ้าปี้หนานบ่มาจ้วยใซ้เนี่ย สูจะมีปัญญาก่อ ขอถามก่อนเต๊อะ แล้วก็รถนี่นะ ติดไฟแนนซ์ติดแล้วติดแหม ถ้าปี้หนานบ่ไปจ้วยใซ้เนี่ย สูจะได้ขี่อย่างอี้ตึงวันกา ฮะ ฮะ มีปัญหาหยังบ่าเดี่ยวเนี่ย ฮะ เปิ้นมาจ้วยขนาดนี้ ยังบ่ปอใจ๋เจ้ากา
เป๋นว่าบ้านรถ ธ.ก.ส. เงินไอ้เสี่ยวหนานนี่กา
แม่น ปี้หนานน่ะมีบุญคุณกับสู ถ้าบ่มีปี้หนานเนี่ย สูจะเยียะ
แต๊กาหนาน จ้วยขนาดนี้เลยกา
แต๊ เงิน
คิงไอ้อี้กา
เงินหาหมดเลยอะ เงินหาตังนั้น
หนาน หนาน
หยัง
ใส่เตียว ใส่เสื้อหื้อเด้อ ใส่หื้อเด้อ อากาศมันเย็น เดี๋ยวจะเมื่อย เดี๋ยวจะเมื่อยใส่หื้อ
อ๋อ เออ เออ หนาน ก็ใส่เตียวใส่เสื้อหนาน ใส่
เดี๋ยวจะเมื่อยเด้อ ใส่เตียวใส่เสื้อหื้อ